ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีดศาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสกลับมามุซากะเราะห์กับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรายังอยู่ในช่วงของสระนะครับ สระทั้งหมดมี11สระ มีสระ แบ่งออกเป็น2ประเภท ประเภทที่1สระอัสลียะห์มี3สระคือฟัตฮะห์ หรือดะตะหรือสระอาคือจะต้องอ่านออกเสียงโดยเปิดปากเช่นอาบาตาซายาฮาคอนะครับ2กัสเราะห์ จะต้องอ่านออกเสียงโดยเผยหรือแบะริมฝีปากด้านล่างพร้อมกับหย่อนปลายลิ้นลงมาสู่โคนฟันด้านล่าง นะครับเช่นดี ซี รี ซี ซีชีซี ดีตี วีไอ รี 3ดอมมะ หรือดะปันหรือสระอู จะต้องอ่านออกเสียงโดยหูปากทั้งสองข้างมารวมกันเช่นฟู กู้ กู้ ลู่มู นู วู ฮู อูยู นะครับท่านพี่น้องครับนั่นคือสระหลัก ฟัตฮะกัสเราะห์ดอมมะ ดะตะ บะวะดะปัน สระอาสระอีสระอู นะครับ วันนี้ก็เป็นสระกระจาย ฟัตฮะไต ฟัตฮะไตก็ขีดขวางสองอันอยู่ข้างบนคือดะตะสองอันขีดซ้อนกันหรือจะเรียกว่าดัวดะตะ หรือจะเรียกว่าสระอัน จะต้องอ่านออกเสียงโดยให้เปิดปากพร้อมกับมีเสียงขึ้นโพรงจมูก อ้าว พี่น้องครับ เราอ่านกันมานั้นถามว่าถูกไหมถูกแล้วนะครับแต่ทีนี้เรามาใช้สระหรือเรียกสระให้ถูกหรือว่าใช้สระให้เป็น ฟัตฮะไต ดูวอดะตะฟัตฮะไตเดี๋ยวถามว่าทำไมฟัตฮะคือจะต้องอ่านออกเสียงโดยเปิดปาก แต่ฟัตฮะไต หรือดูวอดะตะหรือสระอันจะต้องอ่านออกเสียง โดยให้เปิดปาก พร้อมกับมีเสียงขึ้นโพรงจมูก นี่แหละคือปัญหาครับท่านพี่น้องครับ เสียงขึ้นโพรงจมูกเอามาจากตรงไหนแล้วก็เอามาจากที่ไหนเสียงขึ้นโพรงจมูกก็คือเมื่อขณะที่อ่านกุนนะ หรือว่าเราอ่านหน่วงเสียงหรือพี่น้องชาวใต้เรียกว่าเดงงนั่นแหละครับ ก็คือว่า ฟัตฮะไต กัสรอไตดอมมะไตสระซ้อนสอง จริงๆแล้วก็เขียนตัวเต็มสิครับอย่างตัวอย่างเช่น ซามานัน กอลีลัน นะครับซาฟัตฮะซามีมฟัตฮะมานูนอลิฟฟัตฮะไตนันซามานัน อันนะครับอันนี้ไม่ถึงตัวเขียนนะครับท่านพี่น้องครับ ไม่ถึงตัวอ่านนะครับซามานัน ถ้าเป็นตัวเขียนคำเดิมนะครับท่านพี่น้องครับ ซาฟัตฮะซา มีมฟัตฮะมา นูนฟัตฮะ ซาฟัตฮะซามีมฟัตฮะมา นูนฟัตฮะนานูนสุกุนันซามานัน ฟัตฮะไต กัสรอไตดอมมะไตก็คือนูนที่แฝงอยู่ในสระตันวินนั่นเองครับท่านพี่น้องครับ ท่านพี่น้องเข้าใจไหมครับ ถ้าหากว่าเขียนตัวเต็ม เขียนตัวเต็มจะทราบได้เลยว่าซามานัน หรือว่าซามานินหรือว่าซามานุน นูนที่ว่าเสียงออกมีเสียงขึ้นโพรงจมูกก็คือนูนที่มีสระตายนั่นเองแฝงอยู่ในสระฟัตฮะไต กัสรอไตดอมมะไตหรือดูวอดะตะ ดูวอบวะ ดูวอดะปันหรือสระอันสระอินสระอุนท่านพี่น้องครับ คงจะเข้าใจนะครับไม่มากก็น้อยอินชาอัลลอฮ์ เรียกถูกแล้วสะกดถูกแล้วแล้วก็ทีนี้เรามาใช้สระกันนะครับท่านพี่น้องครับ เอาเช่น ฟัตฮะไตหรือดูวอดะตะ หรือสระอันจะต้องอ่านออกเสียงโดยให้เปิดปากนี่คือคำว่าฟัตฮะไต พร้อมกับมีเสียงขึ้นโพรงจมูกก็คือนูนที่มีสระ สุกูลหรือสระมตีหรือสระตายอยู่แฝงอยู่ในนั้นเช่น ซามานัน ก็ลีลันนะครับซามานัน ก็ลีลันกอฟอากอลามลียาตายลีลามอลิฟอัลลันก็ลีลันอันนี้ตัวอ่านนะครับ ถ้าตัวเขียนก็กอฟอากอ ลามกัสรอลียาสุกุลีลามฟัตฮะลานูนสุกุลันก็ลีลัน นะครับส่วนจะเป็นกฎอื่นนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่เราพูดถึงเรื่องสระก่อน ที่มาของสระก่อนมาจากไหน เตาบะตัน ตาฟัตฮะตาวาสุกุลตันนะครับนี่คือสระมาตีหรือสระสุกูลหรือสระตายนะครับ ต้องผสมตัวอื่น บาฟัตฮะบา ตาฟัตฮะไตตันเตาบะตันนี่คือตัว เขียนนะครับตัวอ่าน ตาฟัตฮะตาวาสุกุลเตาบาฟัตฮะบาตาฟัตฮะตานูนสุกุลตันเตาบะตันนะครับ นาซูฮัน นูนฟัตฮะนาซอดดอมมะซูวาวสุกุลซู ฮาอะลิฟฟัตฮะไตฮันนาซูฮันนี่คือเป็นตัวอ่านนะครับท่านพี่น้องครับถ้าเป็นตัวเขียนนะครับนูนฟัตฮะนาซอดดอมมะซูวาวสุกุลซูฮาฟัตฮะฮานูนสุกุลฮัน นาซูฮันนี่แหละที่ว่ามีเสียงขึ้นโพรงจมูกเพราะว่านูนตายแฝงอยู่ในสระฟัตฮะไต มาอัน มีมฟัตฮะมาอะลิฟมา ฮัมซะฟัตฮะไตอันมาอันนะครับนี่คือคำอ่านส่วนคำเขียนตัวเดิมนะครับมีมฟัตฮะมาอะลิฟมาฮัมซะฟัตฮะอานูนสุกุลอัน มาอัน ซัดยายันนะครับซาฟัตฮะซา ยิมชัดดะซัดนะครับนี่ชัดดะนะครับเป็นเครื่องหมายสะกดหรือเครื่องหมายผสมอ่านได้สองครั้งซาฟัตฮะซายิมชัดดะซัดยิมฟัตฮะยาอะลิฟยายิมอะลิฟฟัตฮะไตยันซัดยายันนี่คือคำอ่าน ถ้าคำเขียน ซาฟัตฮะซายิมชัดดะซัดยิมฟัตฮะยาอะลิฟยายิมฟัตฮะยานูนสุกุลยันซัดยายันครับท่านพี่น้องครับหวังว่าท่านพี่น้องคงจะเข้าใจนะครับการใช้สระฟัตฮะไตต้องอ่านให้เสียงเปิดต้องอ่านให้เสียงเปิดปากพร้อมกับมีเสียงขึ้นโพรงจมูกก็คือนูนแฝงอยู่ในสระฟัตฮะไตนั่นเองครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.